เสร็จแล้วนะครับนี่ครับกระเทียมนะครับเราไปผัดให้หอมนะครับ เป๊หัวล้อ <laughs> ไม่มีใครช่วยพี่แล้วเป๊ งานเข้าแล้วเป๊ เสร็จแล้วใส่น้ำซุปนะทุกคน นี่ครับแล้วก็ที่เราลวกไปเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปแล้วเราก็ต้มใช้เวลานานนะครับ ประมาณนึงนะครับ พริกไทยนะครับ พี่มากกี้มาแล้วไหนอะพี่ไม่เห็นเลย ไหนมากกี้อยู่ไหนมากกี้ สวัสดีพี่มากกี้ไหนอะพี่ไม่เห็นพี่มากกี้เลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มากกี้นะไม่ใช่นะไม่ใช่ ใช้น้ำมันปาล์มใช่ไหมใช่ครับน้ำมันทอดเราใช้น้ำมันปาล์มครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำมันถั่วเหลืองอ่ะเวลาทอดเขาจะเป็นฟองนะครับสังเกตดูดีๆนะ แต่ถ้าน้ำมันปาล์มครับเขาสลับทอดอ่ะเวลาทอดเขาจะไม่เป็นฟองนะครับ นี่ครับเราต้องรอให้น้ำเข้มข้นน้ำเริ่มเปลี่ยนสีทุกคนน้ำเริ่มเข้มข้นแล้ว ไม่ทราบว่าทุกคนจะเห็นไหมนะครับ เราก็รอเนี่ยครับรอให้ แตงกวานะครับเขานิ่มก่อนนะครับ พี่บัวสวัสดีนะครับ98เลิฟ98สวัสดีจ้าน้องเชฟเพิ่งตื่นวันนี้ตื่นมาสายมาก่อนออกมาจากที่นอนบ่ายโมง <laughs> โอ้ย กำตาลายไม่ใช่พี่มากกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่แป้งไม่ใส่ครับอันนี้ไม่ใส่ครับซุปอันนี้ไม่ใส่นะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ทำ เนื้อเขาอะครับเนื้อเขาอันนั้นผัดขิงมีกรอบอันนั้นใส่ครับแต่ซุปนี้ไม่ใส่ครับ คนละมากกี้พี่ไป <laughs> ตาลายแล้วตาลายมากกี้ไม่น่ามาแล้วล่ะครับเขาน่าจะ ผมประสบความสำเร็จแล้วมั้งประมาณนั้นนะเขาก็เลยไปดันช่องอื่นนะครับประมาณนั้นเนาะคิดในแง่ดีนะครับคิดบวกไว้ แล้วก็ปรุงรสชาตินะครับปกตินะครับ ผงปรุงรส เกลือนะครับน้ำตาลนะครับคนอร์ครับใครไม่ใส่อะไรก็ได้นะวันนี้แล้วแต่ครับ การปรุงรสชาติแล้วแต่เลยนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ น้ำมันงานิดหน่อยนะครับ ได้แล้วครับทุกคน นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับ ซุปหัวกุ้งมังกรแตงกวานะครับ <laughs> ซุปแตงกวาหัวกุ้งมังกรเหมือนกันนะครับพูดสลับกัน ประมาณนี้นะทุกคน จะหอมแตงกวานะครับหอมแตงกวามากๆเลยครับ